วันนี้เราจะมาโบกมือลาผลไม้หลังบ้านในยุโรปช่วงฤดูใบไม้ร่วงต้องเก็บกันแล้วค่ะ
จะให้เพื่อนดูว่าเก็บกันอย่างไรนะคะ นี่เราจะมาเก็บลูกพรุนกันค่ะ เราก็ได้ใส่ตะกร้าไว้อย่างนี้ เราจะเอาอีกตะกร้าหนึ่งอย่างนี้นะคะ ขึ้นไปเก็บกัน นี่ จับดูนิ่มๆ นิ่มละอันเนี้ย ใส่ตะกร้าไว้ ลูกไหนนิ่มก็เด็ดมาเลย ถ้าเราไม่เด็ดตอนนี้นะคะ มันจะร่วงหมดแล้วนะ เดี๋ยวขึ้นไปบนยอดนี่ มันจะหลุดติดมือมาแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวเราจะมาดูลูกนี้สิ โอ้นี่ก็นิ่มแล้วนะ ดู จับดูอันไหนนิ่มๆเนาะ ก็เอาละ อันนี้มันร่วงจะหมดต้นอยู่แล้วนะคะ อันไหนไม่นิ่มเราก็เก็บไปได้แล้ว ลูกคู่นี้เด็ดไปทั้งคู่เลย อุ้ยร่วงไปแล้วหนึ่งลูก เดี๋ยวเราลงไปก่อน กลางคืนร่วง เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันเนาะ นี่ ข้างในก็โอเคนะคะ แต่สุกมากแล้วเนาะ เดี๋ยวเราทิ้งไปเลย เก็บไปเลย อุ้ย จับปุ๊บติดมือปั๊บนี่ เสียแล้วเนี่ย ทิ้งเลย สองลูก บนๆเนาะ เหี่ยวคาต้นไปกันเลยทีเดียวเชียว ใครจะกินลูกพรุนอบแห้งเชิญค่ะ แสง ทิ้งเลยค่ะ เก็บแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เก็บมันก็ร่วงหมดแล้วนี่ หลุดคามือมาเลย ไว้ตรงนี้เผื่อจะอยู่ ปกติถ้าเจอเพื่อนเนาะ ก็จะเอาไปให้เพื่อน เดินมาเด็ดกินทุกวัน เต็มแล้ว เด็ดลูกนี้กัน ใส่ตะกร้า ร่วงโป๊ะปะโป๊ะปะทั้งวัน อันนี้ยังแข็งอยู่ เราไม่เก็บมันก็ร่วงกัน เนี่ย อันเนี้ยนิ่มละ ใส่ตะกร้า ก็ยังมีอยู่เยอะเลยนะ นี่ ก้านมันดำแล้วเราก็เด็ด ข้างใต้นี้กัน ไม่รู้จะเอาถึงหรือเปล่านะ นี่ ตรงนี้ก็เน่าไปแล้ว แห้ง แล้วก็เหลือตรงนี้อีก ยังแข็งอยู่นะ ลูกนี้ เก็บไปเลยแล้วกัน ไม่เก็บก็ร่วงหมด แล้วค่ะ แล้วก็อาจจะเหลือ ไว้บ้างเล็กน้อย เพราะว่ามันคงจะกินไม่ทันนะคะ มองไปทางนี้ก็ยังเยอะอยู่นะคะ เห็นไหม มีแมงมากัด ลองใส่ตะกร้า ลูกนี้เราก็หาคนมาเด็ด วันนี้แดดดีมาก ผลหมากรากไม้ช่วงนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ แอปเปิลก็ร่วงจะหมดแล้ว เบอร์รี่ ลูกพรุน แล้วก็ ที่ยังหลงเหลืออีกนะคะ <laughs> แขนจะหัก อย่างเงี้ยค่ะ จะเอาไปเข้าในบ้านก่อน แอปเปิลนี่คือดกมากต้องดองเนาะ เด็ดกินใกล้จะหมดละ นี่องุ่น โอ้ จากที่เราได้ลูกพรุนนะคะ มาจากสวนเราแล้วเนาะ เราก็จะมาเลือกเอาลูกนุ่มๆนะคะ เอาส่วนหนึ่งไปล้างเนาะ แล้วก็ลองมาปอกดูกัน ไป เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ เนี่ยไปชิมกันแล้ว อันนี้เก็บไว้ก่อนเนาะ สดๆจากต้นเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ฮาเซลนัทก็ออกเยอะเลยนะคะ ดูนี่ มาใหม่อีกแล้ว เก็บมาทุกวันเลยนะ กินเลย ดูหน่อย นี่นะคะ เห็นไหม เก็บมาทุกวันเลย ฮาเซลนัทเดี๋ยวจะพาไปดูต้นกันค่ะ วายาดีนะคะ ก็ เก็บนะคะ ไว้แกะ ไงคะ อยู่ข้างบ้านนี่เองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน ถ้าเกิดเขายังไม่ลืมต้น เขาอาจจะมีความเปรี้ยวเล็กน้อย ลูกไหนที่แบบนุ่มสุดๆเลยเนาะ อย่างที่เราอยากทานนะคะ ล้างน้ำสักนิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวมาทานกัน กันยาแล้วนะคะ ผลหมากรากไม้ก็ถึงฤดูที่จะต้องเก็บเกี่ยวแล้วก็กินกันแล้วนะคะ โอเคไป โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะคะ ออกดูทีละลูกนะคะ บางทีข้างในเขาอาจจะแบบเป็นแมงบ้างอะไรบ้างตามธรรมชาติที่เราไม่ได้ฉีดยานะคะ นี่สดๆเลยเนาะ อันนี้จะสดหน่อยนะคะ นี่ ใครจะกัดทั้งลูกเลยก็ได้นะ ช่ำๆสดๆจากสวนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกันนี่นะคะ ลักษณะของเม็ดเขาจะเป็นอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ใช้เม็ดปลูก จะใช้ต้นที่ทาบมาปลูกนะคะ ตัดต่อกิ่งมา อันนี้เราล้างน้ำแล้วนะคะ นวลก็จะหายไปหน่อย ไม่ได้ล้างน้ำเนาะ ก็จะมีนวลสีสวยงามเชียวชิม หวาน อร่อยมาก สดๆ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าอะไรที่สดจากสวนเนี่ยมันอร่อยจริงๆ อันนี้คือหวานมากค่ะ ที่เราปอกไว้แล้วเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือ ไปเอาใบมาใส่อีกเนาะ สวยๆเนาะ ปาดให้เป็นรูปผีเสื้อ ดูฉ่ำมากเลยนะคะ ใบที่เราไม่ได้ฉีดยา ไม่ใส่ปุ๋ย ไม่ฉีดยา ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ ปล่อยธรรมชาติ อันไหนมีแมลงนะคะ ก็เอาทิ้งไป ไหนที่ยังสวยงามอยู่ก็เอามากิน เพราะว่าเราไม่ได้ขายนะคะ มันก็คงกินไม่หมดหรอกค่ะ ยังไงก็ต้องแจกเพื่อนบ้าน